กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขู่สุคน กะมาฮอดบ้าน เพิ่นเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านสร้างใต้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านพ่อตู้ตาบอดเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะกาถนนหนทางนี่กา คลิปของบ่าวจันเมื่อก่อนพี่น้องเนาะบ่าวจันถ่ายทำลงไปเรียบร้อยแล้ว ป๊าดที่โทพี่น้องเอ้ยบ่ขอบรรยายเนาะให้ภาพมัน บรรยายเองพี่น้องเอ้ย บ่าวจันมาหมู่บ้านนี่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันสิมาหา พ่อตู้ตาบอดคนหนึงพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นไปขอทานอยู่คิวรถ เซโนเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็ บ่าวจันไทยทำลงไปแล้วเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีพี่ใจดีอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เบิ่งได้ส้มแล้วเพิ่นคิดอีตนสงสารเนาะเพิ่นก็ได้ฝากการช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะให้บ่าวจันนี้ ซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยมาให้ลาวว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็โอ้โตมาฮอด หมู่บ้านเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยเป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเอ้ย สังเกตเห็นเนาะ <laughs> น้องน้อยเพิ่น สะดุสะด้อยเพิ่นบ่มีฮอดส่งฮอดเสื้อพี่น้องเอ้ยมาโตเนาะมาต้อนรับ สงสัยสิอยากขนมแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวจันสิเข้าไปทักทายสบายดีทาง ครอบครัวเพิ่นซะก่อนเนาะ มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กับพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่า สิอยู่เฮือนหรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ มีความเสี่ยงสูงพี่น้องเอ้ย น่าสิบ่อยู่มั้งนี่พี่น้องเนาะย่านเราไปหาคอหาหยังและพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบ่มีเนาะบ่มีสิกินแล้วก็ไปหาได้พี่น้องเอ้ยหาขอ10ขอ20ได้ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเข้าทักทายเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะไปดุ้นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันไปพี่น้อง โธ่พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> มีแต่คนจบๆงามๆนี่เนาะ
ประตูอยู่เฮือนอยู่บ่
โดย
โอ้สบายดี
ประตู
เฮ็ดหยังอยู่เนาะ ป้า
โอ้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยถือว่าโชคดี
เจอพอดี เนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ถูก
ภาพบรรยากาศนี่ก็1 ปี2 ปีผ่านไปแล้วพอเตียงมา
แม่นบ่
ยังคือเก่าเฮือนชานแล้วกับอาจารย์เลย
เพิ่นชานยังคือเก่า
ยังคือเก่า
หลังนี้ว่าเจ้ามาเมื่อก่อนกะ
หลังนี้เลย
ถูกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมันบ่อยาก <laughs> เรียบร้อยปานใดเนาะ
แม่น
เสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่น ตากบ่งามหูงามตาปานใดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปขึ้นไปหา
โดยประตูอันใส่เสื้อก่อนเด้อ ใส่เสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะไป
ทางมีตู้ไปใช้ก็มื้อนี้พอตู้ บ่ได้ไปข้างนอกบ่มื้อนี้ โอ้
พี่น้องมาพบพ่อพอดีโอ้ยเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านพอดีผู้
โดย ถือว่า เป็นบุญของบ่าวจันได้นี่
เห็นเนาะ
เฮาบ่ได้นัดบ่ได้เนะบ่ได้หยังเลยแบบซุ่มมาเลย
ซุ่ม
ผู้บ่บุญ ให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่
<laughs> เพิ่นมาต้อนรับ
ป้า
พอดีอยู่ว่าจันเห็นเสื้ออยู่น้ำหลังรถเนาะ เดี๋ยวให้ทาง
สบายดีดู
สบายดี
สบายดีดูสบายดี
สบายดีหนุ่มมืออยู่
นมมือดู ไผสบายดีเป็นให้กินขนม
<laughs>
ผู้ใดนบให้กินขนม้
เอ ย ผู้กองน้องพี่น้องเลย
โอเค โอเคโอเค เยี่ยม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 
<laughs>
ไปรออยู่โฮมไปล่ะไป
ไปนั่งอยู่ห่มท่าเด้อฮ้อนแดดเด้อ
มันฮ้อนแดดไปอยู่โฮมไป ถ่ายอยู่โฮมเด้อ เลี้ยงแถวเด้อเลี้ยงแถวเด้อ
อ่ะโอเคสเนาะเดี๋ยวบ่จันสิขึ้นทักทายสบายดีทางประตูเพิ่นสะก่อนเนาะให้
โดย
ทางบ่เตียงกับบ่เสียงบ่บุญไปต้อนรับน้องน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นแหละเดี๋ยวบ่จัน
โดยโดย
เว้าคุยนำเพิ่นก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
โดย อ่ะโอเคเนาะ โตขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อพ่อตู้เด้อ
ขอโทษ
โดยสบายดีสบายดี
ขอบใจ ให้แม่นให้ยืนให้ร่ำให้รวย
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นี่เด้อ เอา
เฮ็ดเวียก
เป็นยังไงเฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่บ่มีหยังมีแต่นอนเขาเมื่อยนอนกัน นั่ง
นั่งอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
โดกินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้วกินข้าวบ่มีหยังแล้วนี่นะเบิ่งแต่เขา
ใส่
โอ้ยนี่เบิ่งเขานี่
เอาบ่เป็นหยังพอเนาะ
นี่เขา
เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีอยู่บ่ข้าวยังกินยังมีกินอยู่บ่
เอากินหยังก็คือเบิ่งเขานั่น มันจะหมดแล้วเขา ขอชื่อขายกล้วยก็ได้10 กิโล20 กิโลจะหมด
โอ้พี่น้องเอ้ยอันเจ้าไปอันขออยู่อันตลาดเซโนมื้อนั้นนั่นเจ้าไปจักมื้อเกาะ
ชี้มือเฮามือเลย
สี่มื้อมาเลย
มาเลยครับบ่เห็นหยังบ่ได้หยังพอดีคารถ
บ่ได้หยัง
ทาจากเมื่อนะแม่นเฮาหมดมือ ไปนอนโรงเรียนเมื่อแต่โรงเรียนก็หมดมือท่ารถ
เออ เออ
โดยชาติก็บ่เห็น เมื่อจ้างรถช่องแถวพอได้เมื่อฮอด4 โมงรถมาแต่ชาวบ้านนั่นขึ้นรถโดยชาตินี้เมื่อฮอดบ้านดงนี่
โดยจำเฮาได้อยู่บ่อันผู้ที่เฮาซื้อปิ้งไก่ให้เจ้านั่นเด้
เด้อ
อันบ่จันเด้อเฮานะบ่จันเด้อ
โดย โดยโดยโดยเขาชื่อ
<laughs> ตามเจ้ามาได้นี่น่ะถามทางมา ว่าพี่แหละบ้านพ่อตู้ก็อยู่บ้านสร้างใต้เนาะ
โดย
มากับป้าเนาะทางเนาะยากเนาะพ่อตู้เนาะ
นี่ ยากแล้วเฮาว่า
อ๋อ
เฮ็ดกะโอ้ เฮาว่าเฮ็ดธรรมดาทางนี่
<laughs>
คันเชื่อเห็นเชื่อ อันนั้นใครแด้กันนี่ก็เบิ่งเขาถือรถจักรรถนายก็น้อยากว่า
โดยป้าโดยลุยน้ำ
ลาน โดย
ลุยขี้ตมขี้พงมาหาเจ้าโดยเฉพาะเลยมื้อนี้
โดย
มาตามหาเจ้า
โดยโอ้ยขอบใจให้มันให้ยืนอยู่ดีแม่งนะ
<laughs> โดย ตามหาอยู่ซิโนบ่พ่อ
โดย
สิแม่นเจ้ามาเนาะ
โดย อยู่ชี้มือ
เพิ่นไป 3 มื้อ 4 มื้อหนึงพี่น้องเอ้ย
อยู่
ใช้อันประตูอันหลานน้อยผู้ไปน้ำเจ้าได้ซะ
บ้านใต้พ้นเขาจูงเฮาเขา เหยียกขอบ
เพิ่นบ่ได้อยู่น้ำเจ้านี่บ่
บ่หลานเพิ่นลูกเพิ่น
โอ
เขาไป้นำ
เพิ่นไปนำซื่อๆ
เขาขอจูงว่าคันได้
อ้า ว
10,000 20,000อยากชื่อข้าวชานคือกันนั่นแหละจะกินข้าวนั่น ได้ผู้ละแสนได้ผู้แสนห้าชามแสนได้โอ้ยเขาว่า
โอ
พ้อแล้วบ่เอ้ยว่า
<laughs>
ได้ผู้ชามแสนผู้แสนหาโอ้ยยาชีหลานน้อยหาเมื่อ
โดยพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ชีแสนพอดีแสนหนึ่งพอดีจ้างรถชื่อกินนะทาง
โดย โดยโดยโดยเอาสนอมื้อนี้ยังอยู่กับไผแน่นี่นอนอยู่เฮือนหลังนี่
เย่ มือ อยู่กับนายแม่เฒ่านั่นแล้ว
กับเมียบ่
แม่เฒ่า
โดยใช้อันนี้บ่ สบายดีแม่ สบายดีเอามานั่งน้ำพอตู้พี่มานั่งพี่ข้างในพี่เด้อ
ตะกู ครับครับ ในออดกัน
มานั่งในพี่ <laughs>
ในออดกันในก็อยู่กับแม่เฒ่านี่แล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย นั่งลงนั่งลง
นี่เฮือนนี่ก็จะไปเลยได้เฮาว่าก็ไปก็ไปนะให้ไปก็เฮาก็จะไปนำเผือดนี่
เฮือนนี่บ่
โดยเบิ้งนี่คงกิงคงกิง
พี่น้องเอ้ยนั่งลงก่อนมีตู้เฮาถามแน่เด้อ
โดย
แม่ชื่อหยังแม่นี่ ชื่อในใดก็
อันนั้นนะ แนทเฮานี่ลุงแนทเพิ่นนี่นายแนท
นายเนตร
ญาแนทญา
ญาเนตรเจ้าก็ลุงเนตร
โด ลุงแนท
เอาพี่น้องก็ชื่อคือกันแท้
ชื่อกันแล้วมันชื่อห้องชื่อร้านนั่นแหละ
<laughs> โอ
ชื่อน้อยจักเพิ่นเฮาก็บ่จักชื่อเพิ่นนะ
้ โดยอันจักปีแล้วอันมีตู้นี่
ได้40 ปลายพุ่น
40 ปลายบ่นี่
แต่ละ50 ปลายพุ่นแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี้นี่สร้างตั้งแต่เอากันแรกๆพุ่นบ่
แต่เฮาเข้าบ้านนี่แล้วช่างมาเบิ่งเช่ากดมาแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็น
อันนี้ก็มันจะไปแล้วนี่จะล่มแล้ว
<laughs> มันปลุกหลายผ้าหลายปีแล้วเนาะ
โดย
โอ้เป็นผ้าไม้อันแป้นพื้นปูด้วยไม้กระพากเนาะ
โดย
สังกะสีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็เบิ่งสภาพแล้วนี่
โดย
หลายผ้าหลายปีแล้วนี่เนาะพ่อตู้เนาะ
โอ้ โดย
ตู้พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs>
เฮาก็ คันอยากไปก็หาไปเชกับพ่อกับแม่อยู่เมื่อเช บาทเมืองเพิ่น อันนี้ก็กระเทินมันพ่อแม่ไว้
โดย <laughs>
เฮาอยู่ให้แต่พอเดียว
อยู่กันสองคนนี่บ่
โดย
โอ้ยามหลับยามนอนก็นอนสองคนนี้
นอนนี่แล้วมาล้านกี่หลายคือนอนล้านลูกผู้หญิง
โด
ลูกก็พูนอยู่
ย
ผักเชพูนบานเชเกนั่นช่องคนได้อยู่ลูกเขาไปเลี้ยงก็อยู่บ้านฮะต่างกันนี่ อ้าวเขาไปเลี้ยงเขาว่าอยู่
โดยพี่น้องเอ้ย เกิบแล้วก็คนละคู่คนละกิ่ง
เหาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเกิบเฮาเบิ่งนั้นแล้วเกิบเฮา
นี่พี่น้องเอ้ยเกิดประตูเพิ่นกันเนาะ
โดยนั้นแหละเกิบเฮากว่าละชาวปี
ส่วนเขาให้ก็งัวพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะมื้อนี้ก็ มาตอนเที่ยงๆฮอดฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยฝนตกดีอยู่บ่ทางนี้
ประทัดตกแต่ชนงนะกะพี่ก็ตกก็แต่ชวันไม่ได้ตกกะพี่ก็ไม่ได้ตก มือเฮาอยู่ชนงนั้นมือวันชุกนั้นมือเขาตักบาตรยานำเฮาก็ออก วัดออกวัดแล้วก็ได้กินขนมข้าวต้มเพิ่นแล้วได้ช่องห่อชามห่อ10ห่อชาวห่อเพิ่นแล้ว
โดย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 
เจอได้กินไม่ได้ข้อและมือนั้นอยู่ชื่อ
เอาซะเนาะพี่น้องเนาะอันลูกมามื้อนี้เด้อพ่อเด้อ
โดย
อันลูกก็มีข้าวมีน้ำมีแนวอยู่แนวกินมาให้เจ้านี่แล้ว
โดย
พอดีว่ามีทางพี่ใจดีเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเนาะ
โดย
เคยได้ยินชื่อเพิ่นอยู่บ่
โดย
พีเอล
โอ้
พีเอลที่เพิ่นเคยซอยเจ้าเทื่อนึงแล้วว่าซั่นเนาะ
อันนั้นน่ะเบาใจกับเบาเกียง
บ่เตียงเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มาอยู่บ่เตียงนี่
บ่เห็นนะปีนี้
บ่เพิ่นมานำเฮาอยู่เดี๋ยวนี้
เบาเกียงเนาะ
แม่น
กับเบาชา
โดย
เฮาเห็นอยู่พอกันกับชะโนนั่นเทื่อนึงมาเบาชาเต้มา
โดยก็ เป็นทาง PL เนาะ
โดย
PL พี่น้องเอ้ย บ่จันจักสิเอิ้นอ่านชื่อเพิ่นออกถูกหรือว่าจังใดนี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปของว่าจันที่ไปถ่ายพ่อ กับหลานน้อยมื้อนั้นเนาะ
โดย
ที่บ่จันซื้อปิ้งไก่ให้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
เฮาก็
แล้วก็ เพิ่น
ทางเงินแด้
อยากช่วยอีกบาซั่นเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาเนาะซื้อข้าวมา2กระสอบพี่น้องเอ้ยแนวอยู่ในกินเนี่ยเนาะมาม่าปลากระป๋องขนมนมเนยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จะทุให้มันให้ยืนได้
สิเอามาให้ทางเฒ่าพ่อในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวว่าจันขออนุญาตลงไปเบรกข้าวของมาให้ก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโอ้
หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งถ่าอยู่นี่เนาะ
โดยให้อยู่ดีมีแรงให้
พี่น้องเอ้ยเจ้า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ตลอดปลอดภัย
เดี๋ยวเฮาสิให้อันพ่อ
อายุมันยืนให้ลูกหลานมันยืนได้
โดย
เฮาก็
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นข้าวสารพี่น้องเอ้ยสอบใหญ่ๆเนาะสองกระสอบสองกระสอบเลย ให้เล่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ได้ กินสองคนเนาะสองผัวเมียเพิ่น
3 เดือน
3 เดือนบ่
เพราะว่าสอบหนึ่งมาเตียงคิดว่าได้เดือนปลาย
แม่นพี่น้องเอ้ย
สองคนนี่เดือนหนึงบ่เบิดหรอก
กินกันสองคน คนเฒ่าซ้ำพี่น้องเอ้ยกินก็บ่ค่อยหลายแล้วว่ะมันบ่ค่อยแซ่บแล้วกินข้าว
เจ้าถามเราอยู่บ่บ่ได้ไปข้างนอกบ่มื้อ
บ่ได้ไป มาแต่ไปอันซิโนแต่เข้าประดับดินพู้นแล้วว่ะ
เจ้าเจอเรากี้พู
แม่น
แต่บ่ได้ไปเลย
บ่ได้ไปเลยแล้วว่ะเมื่อยแล้วว่ะ
แล้วเฒ่าเลยเนาะ
แม่นเฒ่าแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปซะพี่น้องเนาะเจ้าสิเบรกบ่
ฮะช่วยกันนี่แหล้วยันว่าเจ้ามากำลังบัว
อันคอยเบรกอันนึงได้อสิเด้อ โดยไปบ่เสียงหิวนี่ก็ได้บ่เสียง โอเคพี่น้องเอ้ยมากัน4 คนมื้อนี้
อันนั้นเลยบ่สั่ง
แม่นคือกันเนาะ ไป โอเคพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ มาตอนเที่ยงๆบ่ายๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนๆแน่มื้อนี้ ว่ากันไหลฮักได้บ่เตียง
โอ้เนาะ
โอ้
รับน้ำหนักได้อยู่บ่
ให้มันให้
บันไดแล้วกับพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ เด้อตู้เด้ออึ๊บ
วางแล้วเนาะบ่เตียงเนาะ
ไม่กลมนี่พอเตียงจำได้ตั้งแต่พอเตียงมา
ครับ โอเคพี่น้องเอ้ย
มา
เอามา
เสีย
ขึ้น
เขาอยู่ไหน
เอาโอเคเนาะ
พอดีมันจะ
ขอบใจทั้งบบุญพี่น้องเอ้ยขอบใจบ่เสียงหลายๆโดย
ฮักชาติพอดี
โอ้โธ่เนาะ
โดย ประตูมาจะหึงแล้วบ่
มือวันนาคือว่ามือวันพฤหัส
โอ้
พี่น้อง
โดยวัดพระหัตถ์ มื้อนี้วันเสาร์ โอ้ได้สร้าง2-3มื้อเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเลยข้าวน้ำแซ่บปลาเจ้ากินก็มีอยู่บ่
กินกันนั่นแล้ว
โอ
กระป๋องหนึ่งช่องกระป๋องเบิ่งนะโกงนะ
้ กระป๋อง
เบิ่งนะในพุ่น เบิ่ง
โอ้
มีน้ำกระป๋องว่าซั่น
โดย
น้ำก็บ่มีกินแต่น้ำเชนี่แหละ
เนาะ กินน้ำเชเลย
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีน้ำโยก
อันนี้บ่น้ำกินนะ
เอาบ่ บ่มีจักบ่มีไม้
บ่ได้มีหยุ่มอันน้ำก๊อกน้ำหยังบ่มีบ่น้ำโยก
บาดาลบ่มีเลย
บ่มีเลยมีก็มีเงินมีคำชื่อโอ้ยอย่านะกินน้ำเชก็ได้
เอาพี่น้องเอ้ยกินน้ำเซน้ำห้วย
กินน้ำเซเลย น้ำห้วย
ตักกันแล้วกินเลยนี่เบิ่งนี่ก็ตกเฮา
น้ำห้องรถนี่เนาะ
โอ
นี่
อ้าว
้
บ่ได้คิดนะละดูหลานเลย
โห โหดโห
พี่น้องกินน้ำคุดน้ำมันห้วยน้ำเซเลยอันนี้เนาะ
ไปตักน้ำเชนั่นแหละน้ำชิโพนนี่
คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย สิบอกให้คนมาเจาะน้ำนี่ก็ยังบ่มีไผมาเนาะมันเข้ายาก
รถมาบ่ได้อีก ขนาดรถเฮายังมาเกือบบ่จะฮอด
แม่น
ได้อยู่หลอดมาเฮาบ่มีเงินจ้าง
โดยพี่น้องเอ้ย
ก็มี
ไปซะ
เอาเนาะขอบใจว่าเตียงมันละลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันขออนุญาตมอบอันให้เพิ่นก่อนสบัดนี้เนาะป้าโตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันขออนุญาตอัน
คันใดก็ได้ยาโดย
จัดแจงให้เป็นระเบียบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นมาให้ทาง
เจ้า
ประตูเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นข้าวสาร2กระสอบมื้อนี้ว่าจันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
กระสอบใหญ่ๆเนาะ
โดย
2กระสอบแล้วก็มีมาม่าเนาะ มาม่าแพ็คหนึงพี่น้องเอ้ยกล่องหนึงแล้วก็ขนม
โดย
กับนมเด้อประตูเด้อ
เจ้า
กินอยู่บ่นม
โอ้
กินอยู่เนาะ
เก็ดเนอะบ่ติบ่ทาน
พี่น้องเอ้ยแล้วก็ปลากระป๋อง
มีกลัวก็กินประชังก็กินบ่ตีบ่ทาน
โดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เกลือเนาะเกลือบ่จันก็ซื้อมาให้สองถุงพี่น้องเอ้ยคือสิบ่เปลืองดอกเกลือเนาะ
โดย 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 โดยโดย
มันเค็มพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แล้วก็เป็นนัวเนาะเป็นนัวก็ถุง1โลบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เกลือ โดย โดยโอ้ขอบใจขอบใจ
แล้วก็ มิกกี้อันนี้เนาะมิกกี้อันใส่กินกับ
โดย
ข้าวหุงข้าวเจ้าก็ได้เนาะ
โดย
นี่เป็นน้ำปลาพี่น้องเอ้ย
โดย
ซื้อมาให้ทางประตูเพิ่นมื้อนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดประตูดีใจอยู่บ่
โอ้ย
<laughs>
ว่าพอดีใจกับลูกหลานฮักแพงไอ้ต้นไอ้ดูเอาบุญอาทานก็ให้มันให้ยืนเฮาก็บ่ได้ไผว่าโอ้ยเฮานี่เชื่อใจเชื่อเจอโบมีแต่คบใจคบดีแหละให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย
โดย โดย โดยเนาะ กะ โดย
ให้มายุมายืนลูกหลานเอ้ยบุญได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ตลอดปลอดภัย
โดย โดย
ให้เป็นเจ้าคุณบุญนายอยู่ดีแม่ง
โดยโดยเนาะเอาพ่อเนาะพังเฮาก่อนเด้อพ่อเด้อบาดนี้เด้อ
โดย โดย
โดยนี่ด่านบ่
นะมา
เพิ่นมาดิ้นน้ำเนาะ
โดยโดย
<laughs> โดยสำหรับเงินทั้งหมดทั้งมวลนี่เด้อพ่อเด้อ
โดย
ที่เฮาซื้อข้าวของมาให้เจ้ามื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นเงินของพี่เอลเนาะอยู่ทางประเทศไทยเนาะ
เจ้า เจ้า
เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เพิ่นคิดตนคิดอีตนสงสารเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เฮา
เจ้า เจ้า
ซื้อเครื่องของทุกอย่างในมื้อนี้แหละมาให้เจ้าเนาะ
เจ้า
บ่จันก็บ่รอช้าเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
พาวเดินลงเดินป่าเนาะ
เจ้า
ทางสิยากส่ำใดก็ลุยมา
โอ้ยผ่านไป
<laughs> ถามมาพี่น้องเอ้ย
คือว่าเนี่ย ยากกระบกทกกับอาลูหลานผ่านแล้วให้คิดไอ้ต้นไอ้ดูเอาบุญอาถานดูหลานกายังคิดระนึกอยู่น้ำพอนี้
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ โดย
บ่แม่นว่าลูกหลานก็บ่ได้ระนึกลูกหลานก็ยังระนึกโอ้ยเอาบุญอาถานน้ำพอนี้
โดย โดยเอาเฉพาะเนาะยังบ่เบิดแต่เท่านี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ เจ้า
ทางเอื้อยเพิ่นว่าเงินส่วนที่เหลือนั่นเอาไว้ให้ทางประตูเพิ่นไว้ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำเด้อว่าซั่นเนาะ
เจ้า
โดยเอาอันเท่าที่พ่ออยากซื้อในอันในอยู่ในกินอยากกินหยังพอ
โดย
แห้งที่สุดใน ตอนนี้
เจ้า
อยากกินหยังเจ้าน่ะ <laughs> ในแซ่บๆในคิดอยากในจิตในใจนี่นะ
โดย โอ้ภาษาก็อยากกินเลยหาว่าอยากกินคือว่าเครื่องแช่ปูป้าคือว่าชีนไป
เพิ่นมีขายอยู่บ่ในบ้านนี่
บ่มีเลยคันไปชื่อพูนชายแดนชะปูน
ชายแดนเวียดนามพู
บ่ชายแดนลาวเฮานี้ ตลาดอยู่มันตลาดน้อยๆบ่
มันอยู่บ้านนี่บ่มีเนาะ
บ่มีเลยนี่บ้านนองก็บ่มีตลาด
แบบว่าสิกินซีนกินไข่แต่ละเทื่อต้องออกพู้นแหล้วเนาะนี่
โอ้ยเชียไปกันยังเชียน้ำมันน้ำหมอก ไป ยังฮอด40 50พุ่นใช้น้ำมันรถจักรนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่นี่เชปูนแห้งกระเต็กแล้ว50พุ่นแล้ว60เข้าไป ชายแดนก็ยังได้40 50พุ่น
โดยโดยโดย เอาเสียเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าจันสิ
จ้า
มอบเงินไว้ให้เจ้าอีกเนาะเสียเนาะ
จ้า
เอาโอเคสพี่น้องเนาะ
โดย
เงินส่วนที่เหลือจากการซื้อข้าวซื้อของนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่าวจันก็เอาเติมน้ำมันน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เหลืออยู่500,000 กีบเด้อพอเด้อ
โดย
ก็สิเอาเงินไว้ให้มอบให้ทางทพเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยให้
โดย โดย
จะมีหยังเพิ่นขายในบ้านในเมืองแนวเป็นแซ่บๆเนาะเจ้าซื้อกินเด้อพ่อเด้อ
โดย โดย
เอาจะเก็บไว้เนาะ
ให้มันให้เงินหา
โดยเก็บไว้เด้ออันนี้เงินจำนวน500,000เด้อพ่อเด้อ
ขอบใจ โดย
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีแม่งให้ร่ำให้รวย
เนาะ <laughs> กะเงินนี่ก็เป็นเงินของทาง
ให้
PL นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยให้เวียกเหตุงานให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
อยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละเพิ่นก็ภาคอัน ความคิดฮอดคิดถึงมาหาเจ้าพ่อ เพิ่นว่าภาคบอกพ่อในเด้อว่าซั่นเพิ่นคิดฮอดว่าซั่นเนาะ
โดย <laughs> โดย
<laughs>
ยังเพิ่นคิดไอ้ต้นนี้ดู
โดย
ยังเพิ่นก็ระนึก ประวัติชาติของ ลาวฮักชาติเฮา
โดย
ยังไอ้ต้นพ่อแม่ คนถกคนยาก ลูกหลานก็ยังคิดระนึกว่าโอ้ยพ่อนี่ก็คือว่าต่อสู้กู้ชาติสละเลือดเนื้อเหือแห้งแต่เก่าแต่ก่อน
โดย
มาที่นี่มันยังบุญ พ่อกับแม่กับลูกหลานยังคบกันอยู่ยังพอกันอยู่
โดย
ให้มันให้ยืนอยู่ดีไม่แห้ง
โด ยโดย <laughs> เอากะสุดท้ายนี่เนาะพ่อเนาะกะอยากให้พ่อนี่
โดย โดย
ขอบุญขอบคุณทาง PL เพิ่นนี่แล้วเนาะผู้เจ้าของเงินเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างนี่
โดย โดย เจ้า
กะโอไซอวยพรให้เพิ่นแน่เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ตลอดปลอดภัย
โดย
ให้หาว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เป็นเจ้าคุณบุญนายให้ลูกหลานมันยืนมันยืน
โดย โดยสาธุเนาะพ่อเนาะโดยทางเฒ่าพ่อกะอยู่ขึ้นเฮือนลงเฮือนกะอยู่กะพากันระมัดระวังเด้อพ่อเด้อเนาะเฮือนซ่านกะมันก็ดอกกะเพตามการเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนของเฒ่าพ่อกะ
<laughs> โดย โดย โดย
ตามสภาพที่เห็นเนาะ
โดย
มันก็หลายผ้าหลายปีแล้วเราว่าพี่น้องเอ้ย สร้างมานี่ก็ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่พุ่นแหละเนาะพ่อเนาะ
โดยแต่ช้างอยู่บ้านนี่แล้ว
หลายปีเลย
แต่เฮาออกแต่ป่าชักปีแล้วออกแต่ป่าหยุดหลบ ชก นี่นะแต่
เอาบอกง่ายๆนี่พ่อนี่เป็นคนสองระบบแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้ตั้งแต่ยุคกันเซึกเสือเพิ่นบ่นี่
เอาเฮาก็แต่ชกพลังก็เฮาเป็นยันก้นมาชกอันนี้ก็เฮายังไปปี้
โอ
61พอดีปี70พอ69เฮาออกทหารพอดี61ลบลำเชิญลงนี่ แล้วนั่นยึดอำนาจชวันกับเฮาก็เข้าอยู่
โดย
เอาเข้ายึดอำนาจชวันกับเวียงจันทน์
โดย
ก็เฮาไป
โอ้สาพี่น้องเลยเนาะ
ชะละเรือเหนือ
โดยก็ถือว่าเฒ่าพ่อนี่ก็เป็นบุคคลที่ว่า ปฏิบัติอีกผู้หนึ่งเนาะ
โดย
ถือว่าเป็นผู้ที่กอบกู้ประเทศชาติในสมัยก่อน ผู้หนึ่งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเป็นผู้ที่น่าสรรเสริญเนาะพี่น้องเนาะ
เฮา โดย
โดยโอ้พ่อสาพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
จะดูให้มันเนี่ย
โดยมื้อหน้ามื้อในถ้ามีโอกาสเฮาสิมาเยี่ยมมายามอีกเนาะถ้าผู้แลพี่น้องเอ้ยยามแลงยามค่อยผู้แลบัดนี้
โดยให้มันให้ยืนนะให้ร่ำให้รวยลูกหลานเอ้ยให้อยู่มันยืนได้
<laughs> ทางกะโหดก็ยากเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
เฮาก็ให้
โดยโดย
อยู่ดีแมงลูกหลานก็ให้อยู่ดีแม
เอ
ง้
ยโดยโดยเอาจังสั้นเฮาลาก่อนเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยขอบใจให้ร่ำให้รวย
กะสิพากันเดินทาง
ให้
คอยออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิออกฮอดถนนนี่ก็
โดโอ้ชุตุชุตุชุตุให้มันให้ยืนได้
<laughs> ยากเนาะทางเนาะเอาเมื่อก่อนเด้อเมเด้อ
ให้ไป ให้ไปตลอดปลอดภัย
โดยสบายดีเด้อ
ให้อยู่ดีแมง
<laughs> โดยโดยโดย ไปก่อนไปก่อนเด้อพ่อเด้อเก็บไว้เด้อเงินเด้อ
ให้อยู่ ให้อยู่ดีแมงในหลานเอ้ยให้มันยืนได้
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
ให้ละ
อ่ะเนาะ
ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ตลอดปลอดภัย ให้อยู่มันยืน
โดยโดย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ บ่าวจันเนาะมาพบมาพ้อ ทางผู้ตู้เพิ่นเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเอ้ยผู้ตู้เนตรเนาะ เพิ่นก็ อยู่เฮือนอยู่ซานพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะนี่แหละเฮือนซานลาวพี่น้องเอ้ย หลายคู่หลายคนเนาะ ก็ รุ่นน้ำกันอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เดินทางบุ ป่า ลงพงไพพี่น้องเอ้ยลุยน้ำลุยในมาเนาะป้าโตถือว่าเป็นบททดสอบทางบ่าวจันเรื่อยพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ออกรถใหม่มากะ บุกทางโหดเลยเนาะมื้อนี้ก็โตถือว่าช่วงล่างก็ แตกไปอย่างหนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เพิ่นเพื่อปากเพื่อท้อง ผู้ที่เพิ่นคัดสนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมากะนี่แหละเฮือนซานลาวเนาะเป็นหมู่บ้านสร้างใต้พี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ้เนาะเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลตัวเมืองพี่น้องเอ้ย ห่างไกลซอกดีพอสมควรเนาะ มากะ เซลเป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเอ้ย รอบๆเนาะว่าจัน สังเกต เห็นแบบยังกินอายแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อยู่กันแบบ ป่าดงเนาะพงไพ พี่น้องเอ้ย เนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสมาฮอดนี่เนาะบ่าวจันกะศิลาพี่ลาน้อง กลับบ้านสะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใบพบใบพ่อกับบ่าวจันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจันต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางพี่เอวพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจัน ซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่น้องเนาะมาให้ ทางประตูเนตรพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปที่บ่าวจันไปพบไปพ้ออยู่คิวรถเนาะเซโนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คิดฮอดว่าซั่นเนาะ ก็ให้บ่าวจันตามมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันก็ หาประตูเพิ่นบ่พ้ออยู่เซโนพี่น้องเอ้ยเลยนำมาพี่เนาะ มากับป้าโต <laughs> ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ200โลเนาะ ฮอดบ้านเราพี่น้องเอ้ย กลับเมื่ออีก200ก็เป็น400พอแล้วพี่น้องเอ้ยป้าเนาะ อ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องขอขอบุญขอบคุณและขออวยชัยอวยพร ทางพี่เอลเนาะพี่น้องเนาะทางประเทศไทย จงให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างเด้อเนาะนับก็ให้ได้เงินหมื่นพี่น้องเอ้ยตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะเจ้าให้มาสำนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยโดยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้กับบ่าวจันก็ได้มามอบให้ทางประตูเนตรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกะสิพากัน หวนคืนกลับออก กลับบ้านกลับเมืองคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อเราพอดีอยู่มื้อนี้เนาะบ่ได้ไปทางใดว่าซั่น อ่ะเนาะ สิ่งที่บ่าวจันขาดบ่ได้เบิดก็คือพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามารับชมคลิป ของบ่าวจันเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปในเด้อพี่น้องเนาะโดยเอาสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวจันก็สิไปซอยทางบ่าวเตียงบ่าวเสียงน้อยเพิ่น แจกข้าวแจกของให้ ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดี